คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดครับผม วันนี้มาพบกันช่วงเย็นๆครับผม กับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมครับผม วันนี้ บรรยากาศดีดีครับวันนี้ ฝนรินทั้งวันเลยครับวันนี้นะ จะไปไหนแทบไม่ได้ไปเลยวันนี้นะ ฝนริน อากาศเย็นสบายครับวันนี้นะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาทำสูตรหลักสิบหน่วยล่างอีกชุดหนึ่งครับผมนะ ผมเอาสองสูตรมาชนกันครับ เพื่อจะให้ออกมาได้ให้ได้หกชุดครับผมนะ พอผมมาคำนวณดูแล้วมัน มาด้วยกันดีครับผม ก็เลยเอามา เป็นแนวทางให้ท่านสมาชิกได้ ติดตามกันครับผม นะ มาด้วยกันดีนะ ก็เลยมาลองทำให้ท่านสมาชิกดู นะครับ มาย้อนหลังไปสี่งวดครับผมนะ มาดูงวดวันที่สิบวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าครับผมนะ เลขท้ายสองตัวออกหกหนึ่งครับผมนะ เลขท้ายสองตัวให้หกหนึ่งอันนี้คือสูตรคำนวณออกมาได้ หก ชุดชุดแรกนี่จะได้สี่กับหกนะครับผม ชุดที่สองจะได้หกกับหนึ่งอ่าเท่ากับ มาหกหนึ่งครับผมเนี่ย หกหนึ่งนะ หกหนึ่งก็เท่ากับมาตัวนี้ ให้เข้าท่านสมาชิกเนี่ย เนี่ยมาหกหนึ่งเลยนะ เนี่ยมาชุดนี้เนี่ย นะสมาชิกเนี่ยอันนี้คือหนึ่งกรกฎาคมหกห้านะ แล้วมาดูงวดต่อไปครับวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าครับผมนะคำนวณสูตรออกมาได้ สี่ ห้าชุดที่แรกนะครับผมชุดสองได้ห้าสามครับผมนะ แล้วก็มาดูเลขท้ายสองตัวออกห้าสามครับผม ห้าสามนะห้าสามก็มาดูตัวนี้เนี่ย ห้าสามนะอันนี้จะออกมาได้หกชุดเลยนะครับห้าสาม นี่ห้าสามมาใช่ไหมมาชุดนี้เลยเนี่ย ห้าสามนะ มาทั้งสองชุดเลยนะครับ สูตรสองสูตรชนกันนะผมเอาทำชนกันเพื่อให้ได้ออกมาหกชุดนะ เดี๋ยวมาดูงวดของหนึ่งสิงหาคมหกห้าครับผม ผมสูตรคำนวณออกมาได้ห้าสี่สูตรที่หนึ่งนะสูตรที่สองจะได้หนึ่งสี่อ่ะแล้วก็มาดูเลขท้ายสองตัว ออกหนึ่งสี่ครับผมนะหนึ่งสี่ นะครับผมไม่วงกันเดี๋ยวท่านสมาชิกจะ ลายตา <laughs> แล้วก็ หนึ่งสี่ตัวนี้นะเข้าหนึ่งสี่ อ่าหนึ่งสี่นะของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะหนึ่งสี่สี่หนึ่งนั่นแหละตัวเดียวกัน ซื้อกลับ กินข้าวก็ต้องกินกลับเนาะ สมาชิกเนาะ แล้วก็ มาดูตัวนี้ออกหนึ่งสี่ก็มาอ่า โอเคครับผม มาดูงวดล่าสุดครับวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าครับผม สูตรคำนวณมาได้ชุดที่หนึ่งได้หกกับสี่ครับผมนะ สูตรที่สองได้สองเก้าอ่ะมา ลุ้นกันครับผมว่าวันที่ สิบหกสิงหาคมหกห้านี่มาตัวไหน มาตัวนี้นะ หกโอ้ไม่ขออภัยครับมาสี่สองอ่ะ สี่สองอ่าโอเคครับสี่สองคือตัวนี้สี่สอง เด่นเด่นสี่สองเลยนะครับตัวนี้ นะ เนี่ยมาตัวสี่นี้ สองสูตรชนกัน โอกาสมานี่ เยอะนะครับมาชนกันดีนะเพราะว่าสูตรนี้ผมดูแล้ว ชนกันหลายหลายงวดผมก็เลย เอามา คำนวณสูตรลงให้ท่านสมาชิกได้ติดตามกันนะ จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านสมาชิกได้ เลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมนะ ก็ฝากท่านสมาชิก โปรดพิจารณาให้ดีๆนะครับผม วิเคราะห์ดูสูตรดีๆนะครับแม่นยำก็หากท่านสมาชิกชอบ ก็ตามได้ครับผมนะ หากโดนใจท่านสมาชิกก็ตามเลยนะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงด้วยครับผม นะ โอเคครับผมคำนวณไปสี่งวดแล้วครับผมนะมามาคำนวณ สูตรครับทีนี้ย้อนหลังไปสองงวดนะครับเนาะ มาติดตามครับผม โอเคครับ เนี่ย ชัดหมดเนาะวันนี้เนาะอากาศเย็นน่าจะชัดอยู่เนาะ อยากขยับให้ใกล้ๆไฟหน่อย ฟ้ามันก็มืดๆนะวันนี้มัน ยังไงนะ เพราะวันนี้ไม่เห็นดวงตะวันเลยนะ ฟ้ามืดสลัวทั้งวันเลยวันนี้ฝนรินทั้งวันบรรยากาศดีมากๆครับวันนี้นะวันเสาร์ มาคำนวณสูตรครับผม สูตรที่หนึ่งครับผม จะเอา หลักแสน สองรอบครับผมแล้วก็ หลักพันหนึ่งรอบของรางวัลที่หนึ่งครับผมแล้วก็เลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เอาเฉพาะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม หลักสิบจะเอามาหนึ่งรอบหลักหน่วยสามรอบครับผม แล้วก็เลขท้ายสามตัวเอาหมุนครั้งที่หนึ่งมาหลักหน่วยกับหลักสิบอย่างละรอบนะแล้วก็ เลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่สองเอามาหลักสิบแล้วก็ หลักร้อยนะครับผมอย่างละรอบแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็มาบวกกันได้ห้านะบวกห้าคงที่นะ โอเคครับผม มาเริ่มกันเลยครับอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ สี่บวกสี่ บวกหก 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 บวกหกหกกี่ตัว หกทั้งหมด สี่ห้าหมวกทั้งหมดหกห้าตัว อ่าห้าตัวแล้วเนาะ ต่อไปก็สี่ ต่อไปก็เจ็ด ต่อไปก็สอง ต่อไปก็ แปดอ่า มาบวกกันเลยครับได้เท่าไหร่ สี่บวกสี่ แปด สอง แปดสิบสอง ได้ สามสิบสี่ ได้สามสิบสี่นะครับ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ห้าสิบเก้า ใช่ไหมห้าหก ห้าสิบเก้า นะได้ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า บวกกับห้าคงที่นะครับผม ห้าในคงที่ตรงนี้นะ ห้าคงที่ เท่ากับ เขียนตรงนี้แล้วกัน เท่ากับหกสิบสี่ อ่าเท่ากับหกสิบสี่นะครับตัวนี้ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะ ต่อมาทำสูตรที่สองสองสองจะมีสองสองขั้วนะตัวนี้ เอา ชุดแรกจะเอาเฉพาะหลักพันสองรอบ แล้วก็หลักหน่วยสองรอบของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวเอามาหนึ่งรอบเฉพาะหลักหน่วยนะครับผม ได้เท่าไหร่ก็มาบวกแปดนะครับผม ลงครับ หก บวกหก บวกสี่ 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 สิบยี่สิบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกแปดได้สามสิบสอง นะผมบวกแปดไปเลยไหม ได้ยี่สิบสี่นะครับตัวนี้ ยี่สิบสี่บวกแปด ได้ ได้สามสิบสอง โอเคครับตัดสองเอาไว้เลยนะตัวนี้สูตรนี้ตัดสองเอาเฉพาะตัวหลังสูตรนี้นะ มาเอาชุดที่สองครับชุดที่สองจะเอาหลักแสนสองรอบ หลักหมื่นหนึ่งรอบแล้วก็ หลักพันหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ เลขท้าย สองตัวเอาเฉพาะหลักหน่วยครับผมสองรอบนะ ได้เท่าไหร่ก็มาบวกกันได้สี่ สี่คงที่นะสี่คงที่นะครับผม สี่ บวกสี่ บวกสาม บวกหก บวกสี่ บวกสี่ เท่ากับ สี่เจ็ด เท่าไหร่เอ่ย ได้ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเดี๋ยวเขียนตรงนี้ก่อน ยี่สิบห้า บวกสี่คงที่ ก็ได้ยี่สิบเก้า ตัดสองออกไป กับชุดนี้ก็ได้ รวมกันมาในสองชุดนี่ จะได้ สองเก้านะครับนะ สองเก้าก็มาเฉลี่ยใส่กัน นะ นี่หกสี่ ค่อยมาจัดชุดนะผม สองเก้า โอเคครับผม ชุดแรกได้ หกสี่กับสองเก้านะครับผม อ่าโอเคครับผมต่อไปมาทำสูตรที่สองไอ้งวดที่งวดต่อไปครับงวดของ วันที่ สิบหกสิงหาคมหกห้าครับผม เพื่อลุ้นว่าวันที่สิบหก โอ้ยขออภัยครับเพื่อลุ้นวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้ จะมาตัวนี้ไหมอ่า ก็ให้ท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับผมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม ผม แนะนำ ให้ท่านสมาชิก ดูดีๆนะผมก่อนที่ท่านจะเลือกตัดก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเลือกซื้อนะผมนะ ก่อนท่านจะตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมขอให้ท่าน ดูว่าท่านชอบไหม นะ โดนใจท่านไหมอ่ะ หากโดนใจชอบก็ตามนะครับผมหากไม่ชอบก็ผ่านเลื่อนๆผ่านไปนะผมนะ ไม่ว่ากันครับผมนะ โอเคครับผมมาทำสูตรแรกเหมือนเดิมครับ สูตรแรกก่อนนะ เอาสามลงมาเลยครับ สาม บวกหนึ่ง ก็บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกศูนย์ศูนย์กี่ตัวศูนย์สี่ตัว บวกแปด สี่ บวกแปด บวกเจ็ด ได้เท่าไหร่ ได้สามสิบสี่ ใช่ไหมสามสิบสี่สิบ หนึ่งหกเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าสิบห้าสามสิบสามสี่สามสี่ สามสิบสี่เนาะ สามสิบสี่มาบวกห้าคงที่ เท่ากับ สามสิบเก้า เท่ากับสามสิบเก้านะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ได้หกสี่อันนี้สามเก้า ต่อไปมาทำสูตรที่สองครับผมสูตรที่สองจะมีสองชุดนะครับ มาทำชุดแรกกันก่อนครับ ชุดแรกนี่ เอาลงมาเลยครับหนึ่ง หนึ่งสองครั้ง โอ้ขออภัยท่านสมาชิกนะครับผม สงสัยแอดไลน์เข้ามาติดต่อกันต่อเนื่องมันลืม ลืมปิดข้อมูลมือถือครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็หนึ่งบวกหนึ่ง ก็บวกสามสองรอบ บวกสอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ห้าแปดสิบได้สิบ สิบบวกแปด เอาแค่ แปดมาครับผม แปดตัวเดียวนะ ก็อันนี้ได้แปดตัวเดียวนะครับผมชุดชุดแรกชุดที่สองเอาลงมาเลยครับ ชุดที่สอง สาม บวกสาม บวกสาม บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสอง มา ดูครับว่าได้เท่าไหร่ สามสามเป็นเก้าสิบ สิบสองสิบสี่ได้สิบสี่นะครับตัวนี้ อ่าสิบสี่ แล้วมาบวกสี่คงที่ อ่า ก็ได้สิบแปดเอาแค่แปดพอ อ่าโอเคครับผมแปดชนกันนะครับผม แปดชนกันนะครับ นี่ก็แปดนี่ก็แปด นะ โอเคครับ สรุปแล้ว ได้ สามเก้า กับแปดแปดนะครับชุดนี้ นะ มาลุ้นกันครับว่าวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้ อ่ะ จับเด่นได้ สาม ชุดแรกได้สามเก้าสูตรที่สูตรแรกนะสูตรแรกได้สามเก้า อ่ะ สูตรที่สองได้ได้แปดสองตัวแปดชนกันนะ มาลุ้นกันครับว่า จะมาไหมอ่ะ สูตรนี้คือสูตรที่สองนะครับสูตรสูตรก่อนนี้ผมทำไปได้เสียได้สามห้าเนาะ สูตรเมื่อสองวันที่แล้วนะผมได้สามห้า ผมจะเอานี่เกียร์ให้ท่านสมาชิกดูนะ นะ หากท่านสมาชิกโดนใจก็ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ นะ ผมผมรู้เลยว่าท่านสมาชิกเนี่ยไม่ได้ซื้อตัวเดียวหรอกนะ อย่างน้อยๆก็ต้องห้าชุดแล้วอ่ะเล่นกันสี่ห้าชุดแล้วนะสี่ชุดห้าชุด บางครั้ง เป็นหกเป็นสิบยังมีแล้วนะ แต่ก็เป็นเป็นตัวเลือกนะผมอันนี้คืออีกตัวเลือกหนึ่งนะ ที่ท่านสมาชิกได้ ดูและได้ติดตามกันนะเนี่ย วันนี้ของงวดที่จะถึงนี้วันพฤหัสบดีเนี่ยนะ อันนี้เห็นไหมเดี๋ยวกันไปนิดหน่อยอ่ะโอเค ค่อยชัดไหมบรรยากาศครึมๆวันนี้บรรยากาศดีนะวันนี้ เนี่ย วันพฤหัสบดีที่หนึ่งกันยายนของห้านี้ครับผม นะ ได้ มา สองชุดชุดแรกเดี๋ยวขอเขียนนี้ก่อน ได้ สามเก้า สามเก้ากับ แปดแปด อ่าแปดแปดผมจะเขียนอย่างนี้นะ ผมเขียนไม่ค่อยถนัดหัวขึ้นครับไม่ค่อยเป็น ต้องขออภัยท่านสมาชิกด้วยนะให้ ผมจะมาจับชุดให้นะ อันนี้สามแปดเขียนไปเลย สามแปด นะสามแปดสามเก้า แต่ตัวนี้เฉลี่ยมามันจะได้แค่สี่ชุดนะครับเพราะว่า แปดมาชนกันนะแปดมาชนกันนะ สมาชิกนะ ก็เก้าแปด เก้าแปดแล้วก็โหเป็นเลขเบิ้ลเลยนะเนี่ย แปดแปดนะ จะมาไหม นะตัวนี้จะได้แค่สี่ชุดเอง ก็ให้ท่านสมาชิก ลอง ติดตามอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้มันชนกันผมดูแล้วมัน มันนึกกันดีครับผมนะ ก็ให้ท่านสมาชิก ลอง เอาไปพิจารณาดูนะ เข้ามาก็เฮเลยนะครับนะ ไอ้สูตรแรกที่ทำไปสองวันนะได้สามห้านะ แต่สูตรนี้ได้เพิ่มมาอีกเป็นสามแปดนะ แล้วก็สามเก้า แต่เก้าแปดแล้วก็แปดแปดนะอันนี้คือ ตัวให้ท่านสมาชิกลอง ดูว่าท่านสมาชิกชอบไหมนะ รอลุ้นครับ รอลุ้น รอผลอยู่นี้นะ คอยออกเฮ้อเนาะท่านสมาชิกเนาะ ผมอยากให้ถูกทุกงวดแหละ นะ ผมคำนวณให้ผมก็อยากให้ถูกนะ อยากให้ท่านสมาชิกได้เฮกันบ้างนะ รอผล เขียนตรงนี้กันเนาะ หนึ่ง กันยายนหกห้า อ่า รอลุ้นครับว่า จะมาตัวนี้ไหมนะท่านสมาชิกนะ เห็นไหมครับ ชัดไหมครับ อ่า ชัดไหมครับ โอเคครับผมอันนี้ผมฝากด้วยนะครับผมหากท่านสมาชิกท่านไหนสนใจอยากจะเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับผมที่ห้วยแก้วมหาเฮงครับผม add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับผมนะ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยครับผมนะ ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอให้ท่านสมาชิกโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยๆกันครับทุกท่านนะครับผมนะเฮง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 รวยๆงวดนี้ครับผมนะ ขอให้งวดนี้ปังๆครับผม วันนี้ติ๊กห้วยแก้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ